ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาวัดปู่นาคาเนาะค่ะมาตามแนวทางเนาะค่ะว่าปู่จะมีตัวแนวทางเพิ่มอีกหรือว่าจะอยู่ตัวเดิมหรือจังใดเนาะค่ะพี่น้องกับคอยไปรับชมรับฟังจากปู่นาคาเลยค่ะว่าจะมีตัวแนวทางเพิ่มบ่เนาะค่ะไปรับชมรับฟังจากปู่เลยค่ะ
โลด
จะถ่ายเถอะเดี๋ยวปูคำ
เออแล้วปูคำปูปวดตัด
อืมปู่สิกวดตาดบ่
เฮ็ดเฮ็ดแล้วมื้ออื่นมื้อเช้าเขาว่ามื้ออื่นแม่ออกมาวันพระ
โอ้มื้ออื่นวันศีลเนาะค่ะ
เขาเขาเจ้าบ่เฮ็ดเขาก็เลยต้องเฮ็ดก็บ่ให้
เอาปูเฮ็ดอยู่องค์เดียวค่ะ
เฮ็ดไปจังซั่นแหละ
เนาะ
เขาเจ้าบ่เฮ็ดเขาเฮ็ด
เพราะว่าคือบ่เห็นหยัง
เฮ็ดเฮาเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้บุญเฮา
ค่ะ
อืมเอาสาธุเอาถามมา
อ้าวปู่ได้ได้ทำขันน้ำมนต์บ่ค่ะหรือว่าตัวแนวทางนี่ตัวเดิมที่ให้ไปชุดแรกหรือจังใดเนาะค่ะ
ปูปูของของปูสีแท้บ่เป็นจังซั่นเด้อนะวันสี่ห้าหนึ่งเด้อ
บ่แม่นบ่ค่ะ
บ่
เอาปูค่ะอันที่ว่าล่ำเลยค่ะเพิ่นล่ำเขาส่งเลยค่ะปูคือ
ลำก็สองเพิ่นกรีดนิ้วสามนิ้วบาดนี้ประมาณจักสิบนาทีนี่เพิ่นได้เฮ็ดจังซี่
อืม
โซ่นิ้วหนึ่งเฮาสิตีวางได้
โชว์นิ้วหนึ่ง
ทีแรกทีแรกกรีดจังซี่นี่คารวะพระคุณเจ้าเห็นบ่
ปูก็เฮ็ดตำๆนี่กีบลงใส่กล่อง
ค่ะ
เออ
นะคะปู
กีบลงใส่กล่องเนี่ยปูให้เอฟ
ได้ได้เฮ็ดจังซี่
เออ
ซีได้
เนี่ย
เอฟซีเพิ่นได้เบิ่ง
เบิ่ง
เนี่ยลางยาไอ้ขอนแก่นเขาจะเขาเจ้าถือเขาเจ้าเลยมาล่ำอีกเลยมาบวงสรวงบาดเลยจังซี่
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้คารวะพระคุณเจ้าบัดใจละกรีดมือเขาเขาเพิ่นบ่บอกว่าดูนะพระคุณเจ้าเขาบอกว่านะเขาเลยกรีดกรีดแล้วเขาเลยยกมือขึ้นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ปูว่ามันเขาเลขกับปูที่ว่าตัวนั้นน่ะที่วงกลม
ค่ะ
ที่ว่าสี่สาม
ค่ะ
อ๋อที่ปูวง
ปูย้ำแล้วย้ำอีก
แต่บานบานบานนี้บานคตีจังนึงมันสิเป็นจังซี่แม่นบ่
อืม
ค่ะ
จังซี่แม่นบ่
ค่ะ
มันที่ตองสามแม่นบ่
มันสิตองสามมัน
บานนี้ประมาณจักสิบนาทีบานนี้พระคุณเจ้าว่าซั่นเสื้อนิ้วเดียว
เป็นสามหนึ่งบ่
มันสิหาบกันมากค่ะปู
สามหนึ่งสามบ่มันจังใดเนาะ
อืม
หนูอยากมันสามสามหนึ่งเดียวเพราะว่าหนึ่งสามมันออกยากเด้
บ่ เนาะ
หนูว่ามันสิหาบกันมาเนี่ยสามสามหนึ่งแต่
อืม
มันจะออกสามสาม
ว่าสามหนึ่งสามนี่บ่มาดอก
อืม
นะ
แต่ว่าสวดของปู่จุดธูปเก้าดอกแต่มันบ่ได้ตรงกันกับมาที่ว่านี่เด้
คือว่า อืมค่ะ
ค่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลยเพิ่นว่าเอาไปเลยสองคู่เพิ่นว่าจังซี่ตอนเฮาสวด
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปเลยสอง
เนี่ยที่ที่ว่าเขียนให้อัน เจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์
ค่ะโอ้ถามบอกค่ะที่ว่าปู่ศรีสุโธบอก
เออนั่นแหละสวดสวดยืนยืนสวดว่าเดี๋ยวฮะจุดธูปอธิษฐานใจ ก็ดี สวดสวดสวดยางสวดเปิดเพิ่นเลยบอกมาเลย
ค่ะ
อืม
เจ็ดศูนย์มันที่ห้องมาคือยังเหมือนล่างยาก
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนล่างเขานี่ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
ค่ะ
พอ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์อยู่หั่นน่ะ
ปู่บวงสรวงอยู่นี่บ่ค่ะหรือว่าอยู่ไส
พูนสวดเดินอยู่วัดไอ้นะคะไอ้วัดไอ้คำชน
โอ้ไปวัดคำชนพุ่นบ่ค่ะปู่
แว่กลับมาแต่ไปแกะเขาแล้วก็ได้แว่เขาหัน
โอ
ไอ้ซอ้งมือต้อย
ค่ะ ค่ะ
ปู่ไปทางขุนปู่บ่ได้ตูดดีดีมากบ่ค่ะ
เอานั่นก็นั่งว่าไปสวดได้หั่น
<laughs>
โอ้อันโอ้อัน
อันที่ว่า
เพราะว่า
ที่ว่าที่
ยกนิ้ว
การเขาได้ไปนั่งไปแต่งขันใส่นั่นไปอีกแบบนึง
ว่าปู่ไปสวดอยู่พุ่นบ่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ค่ะ
มันต้องมีค่ายต้องมีผู้อันนี้อีก
ค่ะ
นะปากกาเขียนใส่ใส่
นี่ปากกาอยู่นี่ปู่
ปากกาปูไม่ยังแต่มันสมมุติบ่ให้
<laughs> ปู่ก็เขียน
ได้เขียนใส่เขียนใส่ฝ่ามือบ่
สมุดเก่านะปู่ล่ะ
บ่สมุดปู่หั่นล่ะค่ะปู่
เออ
อ่าเนาะค่ะปู่ไปเอา
ปู่ไปเอาอันสมุดอยู่เนาะค่ะพี่น้อง
ตัวดี ปู่ก็เอาของดีมาแจกนำได้ไหมคะค่ะ
ค่ะ ปู่ยกมือสามนิ้วเนาะค่ะพี่น้องก็ ตี ปริศนาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง บ่สามหนึ่งกับสามสามนี่ล่ะเด้อค่ะพี่น้อง
หลวงพ่อบ่ไล่เอาไปสอน
เปิดไว้ เนาะค่ะปู่กำลังจะเขียนให้เด้อพี่น้อง
เอาเน้นๆเลยเด้อค่ะปู่เอาเน้นอีหลีเด้อค่ะ
ค่ะ เอาเน้นๆค่ะ
นี่นี่นี่เลขของปู่ศรีสุโธแท้
เลขปู่ศรีสุโธแปดหกห้าบอกค่ะ
เออ อืม
อันสี่หกหนึ่งนี่เด้อค่ะปู่
บ่ อันนี้เลขอันนั้นเอา เลขนั่งไอ้นั่นแหละก็สิ เลขของปู่ลงมันจะเป็นตัวนี้
ค่ะ
บ้านนี้เลขเลขล่างมันจะมาจังซี่นี่ ที่ปู่มักแห้งอีหลีนี่
โอ้ปู่มักสามสี่
มันมี บ้านนี้แต่ว่าตอนเขาไปสวดเดียวมองหน้าปู่ศรีสุโธนั่นจุดธูปเก้าดอก แต่มันได้มาจังซี่เนี่ยเนี่ย
โอ้เจ็ดศูนย์นะคะปู่
อืมอืม เนี่ย
จ้ะ
แต่แต่ว่าเพิ่นปู่เน้นเน้นตัวพี่เด้
เน้นตัวสามสี่นี่เนาะค่ะปูอันมักคักแม่นบ่ค่ะ
อืม
ที่มาจังใดค่ะสามสี่นี่ปูมาจากจังใดปูคือมักคักแถะสามสี่
เอากระซิบในหูหน่อย
โอ้ มากระซิบใส่หูปูบ่ค่ะ
เออ แต่ว่าสามสี่ลาง
โอ้พี่น้องฟังเอาเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะมากระซิบใส่หูปูว่าสามสี่ว่าสั่นค่ะปูเลยวงกลมให้ตัวนี้เลยเนาะค่ะพี่น้อง
เนี่ย ตัวนี้นะครับตัวตัวนี้นะซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ค่ะ
ว่าจะให้เพิ่นนั่นไปผมมา แต่ปู่มาอีหลี
มักตัวสามสี่เนี่ยบ่ค่ะปู่
ถ้าปู่สิแจกก็โชคปู่ก็แจกหมดทุกคนตัวค่ะ
เนาะก็แจกเมื่อทุกคนน่ะตัวปู่ก็เพียมีโชคเนาะ
ปู่ก็อย่าเรียน ให้คนเลยเนาะเนาะค่ะปู่ก็แจกตัวค่ะมานำกันปู่ก็แจกคนละใบคนละใบให้โชค
เนาะ
กัน
อืม
อยู่ค่ะ
แจกกันแจกมันก็บ่ครบเนาะ
ฉีกแบ่งเครื่องกันเนาะค่ะผู้ละโตค่ะมาหกคนก็ฉีกผู้ละโตผู้ละโตแบ่งกันเนาะค่ะสนะ
ค่ะ
ปู่จะให้เจาะจงให้แต่ผู้เดียวเนาะ
เอาปูอัน ค่ะอัน อันที่ว่ายกมือสามนิ้วนี่อันสองข้างนี่อัน
เป็นล่างยา
ล่างหญ้าบ่ค่ะ
ล่างยาขอนแก่น
โอ้ล่างหญ้าขอนแก่น
พอดีปู่ย่างเข้าไปปึ๊บ เขาเลยว่าเขาว่าพระคุณเจ้าว่าซั่น
ค่ะ
เขาบ่ถามดีว่ามาหยัง
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็บ่ตอนนั้นบัดเขาบ่ฮู้ว่าเป็นปู่ไอ้เป็นปู่ พอดีบาดนี้เขากราบลงครบสามเที่ยบาดเขาเลยกรีดมือขึ้นจังซี่เลย
ค่ะ
กรีดขึ้นบาดนี้สักพักบาดนี้เขาเลยหนีหนีไปแล้วบาดเขาไปล่ำบาดนี้ว่าก็สิกลับบาดนี้เอ้ไอ้ต้อยได้บอกว่า อัน อาจารย์ นี่กาเขียนไว้ในเด้อท่านก็เลยเอาไปปากกามาไอ้ต้อยไปนั่ง หาปากกาก็เลยเขียนเขียน บาดนี้พอดีสิกลับได้สิกลับมาเด้อท่าน
ค่ะ
บาดก็เลยแกแล้วมาคารวะอีก
ค่ะ
บาดปูเลยขึ้นปูเลยเสริมบาดแล้วนี่ให้เขาเลย
ค่ะ
แต่เขาสิรวยไปหน้าเลยนาง
ค่ะ
แต่เขาเลยบอกว่าเบิ่งลูกให้แน่ ลูกเขาเด้ลูกเขาก็ต้องเพิ่งเขา
ค่ะ
เพราะว่าแม่เขาเป็นผู้ให้
อืมค่ะ
แต่ว่าบริวารเขาสิเพิ่มอีก
ค่ะ
สวดเสริมให้
สวดเสริมให้เนาะค่ะปู่ค่ะ
เสริมมาไง ปีหน้านี่จังจังสิจังสิมีโชค
คือโดนแท้
เอาปูค่ะหนูเด้ค่ะปีนี้หนู
เอาเพิ่นบ่
เอาปู่คือว่าวันที่สิบหกนี่คือจะไปอันปีหนาไว้เทมาวันนั้นว่าสิบหกบัดนี้มาว่าปีหนาอีกแล้วสิได้โชคน้ำหมู่บ่ละปู่
พอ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 กันพอกันไปนอนดีอยู่พุ่นเนาะปู่เพิ่นหัวกวนนี่ มาบ่แว่ก็มาเพิ่นเลยหัวกวน ปีหน้าพุ่นละที่พุ่งคักอีหลีดวง
ช่วงกลางเดือนนี้เป็นจังไดปู่
กลางเดือนดีอยู่แต่ว่าบ่หังบ่อะไรสู่ปีหน้าบ่ได้
สิถูกบ่ล่ะค่ะ
ถูกแต่ว่าหังได้น้อย
ได้น้อยก็ให้แต่ได้ถูกเนาะ
เนาะแม่นอยู่บ่ได้ให้ลูกไปโรงเรียน
อ่าพอได้ ให้ลูกกินนั่นตัวปู่
หนูเลยค่ะปูปูบ่เบิ่งหนูจักเที่ย หนูสองงวดแล้วหนูบ่ถูก
ยัง เพิ่นบอกให้ขยันทำบุญเรื่อยๆ
ค่ะ
แม่นล่ะค่ะปู่ก็เว้าแนวมันถูกค่ะ
ใครใครใคร ใครขยันสวดมนต์จักหน่อย
ค่ะปู่อันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ
อืม
ที่อัน
เพิ่นบอก
ให้แนวทางฝากตอนพี่น้องเอฟ
ย่าง ย่างอ้อม กำแพงอยู่
ซี เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่
แต่แต่แต่ว่าเพิ่นชี้นิ้วมือแค่แลแค่แลขึ้น
ปูก็นาคาก็ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะค่ะ ตัววงกลมมันล่ะค่ะ ปูหมักสามสี่เนาะค่ะ ฝันว่ามากระซิบบอกข้างหูเนาะค่ะ พี่น้องปูก็วงกลมสามตัวนั่นก็แปดหกห้าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะสี่ห้าหนึ่งนี่ปูก็บ่ค่อยปานใดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ปูเน้น
แต่ว่าก็สิซื้อพอได้ฟังตัวนี้
แปดหกห้านี่แหละค่ะ
จักร้อย
ปูเน้นเนาะค่ะ กับสามสี่เนาะค่ะสามเจ็ดเนาะค่ะแล้วก็เจ็ดศูนย์แล้วก็แปดศูนย์พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะมัก
แต่ตัวนี้ที่หนักอยู่
สองงวดเด้อค่ะปูมันถือหู
กระจัดคัดกระผ่านเนาะค่ะ หวยมันก็มีรุดมีเขาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ปูก็ให้เป็นแนวทางแอดก็มา หา นำเสนอพี่น้องฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ